เฮ้ นี่มันตัวอะไรเนี่ย แล้วเจ้า monster นี่เคารพทำไมกันวะ เฮ้ เฮ้ หายไปไหนกันแล้วล่ะ ไวจริงๆเลย เฮ้ย เฮ้ มันเร็วจังเลยวะ แต่เราถอยไปตั้งรับก่อนดีกว่า ชิแข็งแรงเป็นบ้าเลยแฮะ ถ้าอย่างนั้น เอานี่ไปกินหน่อยละกัน เฮ้ ปัดได้ด้วยเหรอเนี่ย หยุดก่อนละกันนะคุณ monster ฉันขอเวลาแป๊บหนึ่ง ถึงเวลาสนุกแล้วสินะ
งั้นขอทดสอบหน่อยแล้วกันนะ
งั้นเรามาลุยกันให้เต็มที่เลยดีกว่านะ เหนื่อยเป็นบ้าใช่ไหมแท้ งั้นต้องรีบจบภายในการโจมตีแล้วสินะ ฉันยังไหวอยู่
ถึงจะอ่อนแอแต่ก็พร้อมสำหรับการเป็นภาชนะ งั้นเริ่มแผนเลยดีกว่า เชิญท่านได้เลยครับ ยินดีต้อนรับกลับครับท่าน Asura แด่จุดจบ
ในที่สุด ข้าก็กลับมาแล้ว ข้าได้ร่างเดิมมาครอบครอง ถึงแม้มันจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่เป็นเจ้าเองสินะ ผู้บัญชาสูงสุด ลูกน้องของข้า ที่นำข้ากลับมาได้ ถ้าอย่างนั้นข้าคงต้องให้รางวัลเจ้าหน่อยแล้วสินะ กับความพยายามของเจ้ามานับแสนปี เอาล่ะ ตอนนี้เจ้ากลับเป็นลูกน้องข้าอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว เอ๊ะ นั่นใครนะ
เดวี่ เจ้ามาที่นี่ได้ยังไง
เอ๊ะ นี่มันไอสิ่งที่อาจารย์เอามาเลี้ยงอย่างนั้นเหรอ นึกว่าตายไปแล้วซะอีก
เจ้าทำอะไรเนวี่ เจ้ารู้จักข้าได้ยังไง
ข้ามีนามว่า Asura ผู้นำของเหล่า Seven of Fallen และส่วนเจ้าเด็กนี่งั้นเหรอ ก็เป็นภาชนะให้ข้าก็ได้นะ
ออกไปจากร่างหลานข้า
แล้วถ้าไม่ออกแล้วมันจะทำไม ชิ ข้าคงไม่มีเวลาพอที่จะทั่วเจ้าแล้วงั้นข้าไปก่อนแล้วกัน
เนวี่
<laughs> ช่างเป็นการต่อสู้ที่น่าสนุกมากๆเลยล่ะคงจะเป็นการต่อสู้ที่ข้าดูแล้วมันสนุกที่สุดในรอบหลายปีเลยแล้วนะถ้าให้เทียบกับการต่อสู้ของคนจีนในยุคนี้น่ะแต่ก็เอาเถอะรู้สึกเหมือนว่าความสนุกน่ะไม่สิต้องพูดว่าความสนุกที่แท้จริงน่ะมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว <laughs>
กลับมาอีกแล้วเหรอ